ครับมื้อนี้ตัดไม้เจ้าของสิขาดทุนบ่น้อพี่น้อง ตัดไม้เยื่อ K7 ครับ คลิปที่แล้วผมกะไว้ว่าประมาณ 10 ตันครับพี่น้อง แต่ว่ามันสิได้ฮอด 10 ตันบ่หรือว่าสิได้เกินครับ นี่ก็ตัดบ่ทันหมดดอกครับ นี่ครับกองหนึ่งนี่ประมาณ 2 ตันเด้อครับ มีแต่กองใหญ่ๆ ตัดแล้วประมาณ 4 ร่องครับ 4 ร่องคู่ ย่านเอาไปบ่เบิดก็เลย ตัดส่ำนี้แหละครับ ครับกองหนึ่งนี่ใหญ่ กองหลายอยู่ ตัวที่ยืนอยู่นี่ก็เหลืออยู่ประมาณ 2 ตัน 3 ตันละครับนี่ 10 ตันนี่ได้แน่นอนครับ เป็นอย่างไรหนุเท่ากินอิ่มแล้วบ่ <laughs> นี่ทีมงานของเฮาครับ ทีมงานใส่เงิน ตัวน้อยๆแน่ๆนี่ใส่เก่งขนาด ใส่จนว่าหาบ่ทัน นี่ครับตัวที่เหลือ บ่ทันตัดแล้ว ว่าสิตัดให้หมดก็ย่านรถ เอาไปบ่ได้รถขนบ่ได้หลายครับ กระบะบ่ดีแล้ว ขนได้ประมาณ 7-8 ตันนี่แหละครับ ก็เลยเอาส่ำนั้นก่อน ตัวนี้ก็ไว้ใส่เที่ยวหลัง ครับส่วนนี้ก็ถ่ายทำให้เบิ่งแล้ว คลิปที่แล้วครับ บัดนี้มาถ่ายรอบสองอีกตอนตัดนี่ครับ
เฮ็ดเด้อไอแล้ว
ฟังรถได้ว่า
<laughs>
ไม่ต้องว่า
คุณแม่
อะไร แม่มินมันถ่ายเล่น
ฟังเต้ได้ ฟังแน่นๆเด้อเนาะ
ตรงนั้น ครับเมื่อย พักก่อน
โป่งให้ปืนเน่า
หืม
โป่งให้ปืนเน่า
เออกองนี่ ประมาณเบียร์ตันเนาะวะยุ้ยเนาะ
เออเบียร์ตั้นนะ
เออฮะ แดดฮ้อนเฮือนครับมื้อนี้ ไม่เหยื่อ K7 นี่ยาวครับพี่น้อง ตัดเบิดนี่ก็สิได้อยู่ว่าครับ10 ตัน คือสิได้อยู่10 กว่าตันผลว่าครับ น้ำซี่ปลาหลายเฮือนเลยครับนี่ ปลาบ่อนเต็มอยู่ ครับสำหรับคลิปนี้ ขอจบซ้ำนี้แล้วครับ